เอ้า ทับน้องลูก เอ้า เอ้า เอาน้อง น้องหอม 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 ทับน้อง ตุ๊กตาตัวน้อย ใส่ชุดน่ารักมากๆ เลยค่ะลูก ชุดของพี่ข้าวสวยนะคะ ชุดนี้พี่ข้าวสวยจะใส่ไม่ได้แล้ว พี่ข้าวสวยจะคับแล้ว นี่สาวสวยของเรากำลังเดินนะคะ เดินโชว์ คนเก่งของแม่ เก่งมากเลยค่ะลูก เอ้า ตุ๊กตาน้อยกำลังเดินตุ้มเตี้ยมตุ้มเตี้ยมตามพี่ข้าวสวยเหรอคะ พี่ข้าวสวยบอกว่าเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน น้องมะลิ พี่กำลังจัดท่านั่งพี่ก่อนนะ พี่ยังจัดท่านั่งพี่ยังไม่ได้เลย รอแป๊บนึง พี่จัดได้แล้ว พี่นั่งได้แล้วน้องมะลิ น้องมะลิบอกพี่ข้าวสวยนั่งได้แล้วใช่ไหม งั้นเราสองคนพี่น้องมานั่งโชว์ FC กันนะคะ เก่งมากๆ เลยค่ะลูก เก่งมากๆ เลยนะคะ เฮ้ย น่ารักมากๆ เลยลูก น่ารักมากๆ เลย พี่กับน้อง เออ พี่สาวสวยกับน้องมะลิ <laughs> น่ารักมากๆ เลยลูก โอ้ย ทุกคนเห็นแล้วก็ยิ้มตามแน่ๆ เลย น่ารักมากๆ เลยค่ะลูก พาน้องใส่ชุด อากาศเย็นฝนตกนะคะ ฝนตกค่ะ อากาศเย็น พวกหนูน่ารักมั้ยค่ะ ป้ากล้วย ป้ากล้วยใส่ไม่ได้ ป้ากล้วยไม่ยอมให้ใส่ ป้ากล้วยมาดมดูน้องทำไมสวยจัง ป้าไม่ใส่เองนี่ลูก ป้าไม่ยอมใส่ เออ น้องก็ใส่ เทาๆ ก็มามั่งละ เออ น้องก็ใส่ ดูสิเนี่ย น่ารักมากเลย สวยจังเลยค่ะลูก สวยมากๆ ค่ะลูก พี่กับน้อง <laughs> พี่กับน้องแต่งตัว <laughs> อากาศเย็น น่ารัก น่าเอ็นดู <laughs> พี่ข้าวสวยก็น่ารักมากๆ เลยลูก คนเก่งนะคะ เด็กดีของแม่นะคะ ลูกรักของแม่นะคะ เก่งมากๆ ค่ะลูก ดูน้องสิเนี่ย ใส่ชุดตอนที่พี่ข้าวสวยตอนเล็กๆ พี่ข้าวสวยก็น่ารักมากๆเลยนะคะ สาวน้อย <laughs> สาวน้อยน่ารัก น่ารักมากๆเลยลูก ชุดมันใหญ่ไปนิดนึงนะ เดี๋ยวหนูก็โตนะลูกนะ